ก็คือต้นแรกเนาะ
โอเคอยู่นะ
เป็นไงครับต้นนี้
อันนี้ยังไม่ถึงท่อน้ำยางเลย
ยังไม่ถึงท่อนะครับ
ครับ
ไม่ต้องถึงแล้วมันเห็นแล้ว
ไม่ต้องถึงแล้วน้ำยางไหลจึ้มเลยป๋าน้ำยางไหลจึ้มเลยป๋า
พี่บ่าวเห็นและนี่คือมาทำไว้หนึ่งเดือนเนาะเรามาปรับสภาพฟื้นฟูต้น
ครับ
ให้กลับมามีชีวิตเหมือนเดิม
ครับ
พี่เห็นอย่างนี้พี่คิดยังไงครับตอนนี้
โอเคอยู่นะ
อืมเพราะเรายืนคุยกันไม่นานนะ
ใบใบ อืม เปิดสามต้นนะหันหลังมาก็โอเคแล้วประมาณนี้
ถ้าอยากเต็มถ้วยนะครับบำรุงเพิ่มแล้วก็ปล่อยไว้อีกสักนิดนึงเพราะว่ามันไม่ใช่ต้นปกติ
ครับ ครับ ครับผม
ที่เราจะกรีดแล้วมันออกเต็มถ้วยแต่ขนาดต้นปกติยังไม่เต็มถ้วยเลย
ครับ ยังไม่เต็มถ้วยครับยังไม่เต็มถ้วย
ใช่ไหม ยังไม่ขนาดนี้ก็ยังมี
ใช่ นี่กรีดช่วงเที่ยงช่วงบ่ายได้ประมาณนี้ก็ถือว่าโอเคแล้ว
ครับสวัสดีครับพบกันกับพ่อหมอเกษตรอีกแล้วนะครับวันนี้พ่อหมอเกษตรได้ลงมาติดตามแปลงที่ลูกศิษย์มาทำไว้ของหนึ่งเดือนที่แล้วอยู่ที่จังหวัดไหนอำเภอไหนบ้านไหนเนี่ยเดี๋ยวเราไปถามเจ้าของสวนกันดูว่าปัญหาที่ยางตายนึ่งนะครับหรือว่ายางหน้าตายพวกนี้เนี่ยมันจะเป็นลักษณะแบบไหนเหมือนอีสานไหมเหมือนทางที่เราไปทำคลิปมาไหมที่เห็นมาหลายๆที่นะครับอ่ะนะครับเจ้าของสวนก็ยืนรอเราอยู่มา อ่าขออนุญาตแนะนำชื่อหน่อยพี่อยู่บ้านไหนตำบลไหนเนี่ย
ครับผม ครับผมชื่อเล่นชื่อบ่าวนะครับอยู่บ้านลานช้าง
ครับ
ตำบลกระปางอำเภอทุ่งสงนครศรีธรรมราชครับ
ครับผม
Okay.
ก่อนหน้านี้เนี่ยคุณพี่ที่บอกว่ายางมันมีปัญหาเนี่ยมันเป็นแบบไหนอยู่แถวนี้เนี่ยที่มันตายนึ่งเนี่ยมันลักษณะยังไงครับ
น้ำยางไม่ค่อยมี
ไม่ค่อยมี
ครับไม่ค่อยมีน้ำยาง กรีดไปแล้วบางทีน้ำยางมันไหล นิดนึง
อ่ะ
ทีนี้มันก็ค่อยๆหายไปก็คือเว้นไว้
ครับผม
ครับผมยางตายนึ่งนี้
ครับ
ส่วนมากเขาจะปล่อยทิ้งหรือไม่ก็อาจจะให้พวกซื้อ
รับซื้อไหม
รับซื้อไม้ยางขายไปตามเนี่ยต้นหนึ่งสองร้อยสามร้อยห้าร้อยก็ว่ากันไปครับ
อ่า อื มครับผมอันนี้คือไม่มีการที่จะมาบำรุงนะครับ
ไม่ค่อยได้เน้นเรื่องเรื่อง
อืม
ปุ๋ย
ครับผม
สักเท่าไหร่
อ่า
ไม่ค่อยมีครับ
ครับผม
โดยส่วนมาก
แล้วปีหนึ่งของพี่บ่าวอยู่นี่เนี่ยใส่ปุ๋ยกี่รอบ
ปีหนึ่งรอบเดียวโดยส่วนมาก
อืมอ่ะวันนี้นะครับเราจะมาพิสูจน์กันดูนะครับหนึ่งเดือน
ครับ
นะครับที่ผ่านมาเนี่ยเรามาหว่านปุ๋ยไว้เนาะ
ครับผม
มาทำไว้เนี่ยโอ้เขียวเลยครับหญ้าเขียว
ครับ หญ้าหญ้าหญ้าครับเขียว
<laughs> นะครับ
ครับ
อ่ะลักษณะต้นมันแตกต่างกับต้นอื่นที่ไม่หว่านไหมพี่
ก็จะแตกต่างนั่นแหละเพราะดูจากสภาพอ่าหญ้าที่
ครับที่มันขึ้นมา
ที่มันขึ้นมานะครับ
เรื่องดินด้วยใช่ไหม
อ่าเรื่องดินด้วยครับ มันน่าจะโอดีกว่า
ระบบรากนะครับขึ้นมาเนาะตรงที่หว่านนะครับต้นนี้คือหว่านใช่ไหมครับ
ครับ ครับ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 
นี่ที่เราหว่าน
ครับครับ
แต่ว่าไอ้ต้นข้างนะครับไม่ได้หว่านนะครับตัวนี้ระบบรากฝอยจะไม่ขึ้น
ครับ
ไม่ลอยเนาะ
ใช่ใช่ใช่
อ่ะมาดูต้นแรกว่าจะเป็นยังไงอ่ะ
ครับครับ
อ่าจะให้ดูแล้ว
เอา
ใช่ไหม
ครับ
กันเลยครับ อืมนะครับดู
เดี๋ยวนะ
อู้มีด เดี๋ยวตัดเศษขอเลยได้ไหมเนี่ย คมเหรอ คมคมคม นี่เป็นมีดแรกนะครับตัวนี้ ก็คือต้นแรก เนาะ
โอเคอยู่นะ
เป็นไงครับต้นนี้
อันนี้ยังไม่ถึงท่อน้ำยางเลย
อืมยังไม่ถึงท่อนะครับ
ครับ
ไม่ต้องถึงแล้วมันเห็นแล้ว
ไม่ต้องถึงแล้วน้ำยางไหลจึ้มเลยป๋า ก็โอเคอยู่นะพูดถึง
อ่ะไปไปดูต้นที่สอง
นี่ต้นที่สอง
นี่เลยต้นที่สอง อ่ะมาดูครับต้นที่สอง
หน้าฝั่งนี้ดีกว่านะ
อ่ะมากล้องมาฝั่งนี้เลย
อ่าน้องมา
อ่า
เนี่ยบางทีมันอาจจะนิดนึง
อืมถ้ามันไม่มีก็คือไม่มีเลยใช่ไหมครับ
ครับ ครับ
อันนี้มันก็ยังไอ้นี่นะครับอันนี้เป็นต้นที่สอง
มันอาจจะเป็นที่อายุของต้นยางด้วยแล้วมั้งครับ
นี่นะครับคือมันออกมาเนี่ยคือมันจะ
มันออกมานิดนึง
คืออันนี้มันสร้างมาใหม่นี่ตรงนี้
ครับ
นี่แล้วก็ข้างล่างมันจะออกมาตรงนี้นะครับอันนี้คือตัดมีดแรกใช่ไหมครับ
Okay.
ครับมีเลยครับ
อ่า ครับผมอ่ะต้นที่สองจะประมาณนี้นะครับ
เหลืออีก ครับ ครับผม
ไปดูต้นที่สามต่อไหน
ฝั่งนี้ครับฝั่งนี้ครับ เผื่อได้กรีดตอน
<laughs> กี่ต่อ
เผื่อได้กรีดต่อ
อ่ะดู แต่นี่นะครับนี่
โอเคอยู่ ครับผม
อู้ทำไมไหลงี้ มีถ้วยไหม
มีมีมีนี่ครับ
<laughs> เสียดายเสียดาย อันนี้บ่ายโมงนะครับนี่ อ่ะนี่นะครับเราจะมาดูกันนะครับเดี๋ยวแป๊บหนึ่งเนาะกรีดหมดทั้งหมดมามาไปต้นที่สามต่อเออต้นที่สี่
ครับ
ดูอันนี้เป็นต้นที่สี่นะครับ
Okay.
โอ้ยดึงเลย อืม ก็เราก็มีข้อเปรียบเทียบหลายอย่างเนาะ
อืม
สำหรับแปลงนี้กับแปลงข้างบนนะครับก็คือแปลงนี้เนี่ยใบมันจะใหญ่กว่าแปลงข้างบนอยู่ <laughs> นิดนึงครับ
ไม่ลักษณะของ
แล้วก็ลักษณะของต้น
ของของการกรีดมันอยู่ที่อยู่ที่มีดด้วยมันอยู่ที่เดือยของมีดด้วย
<laughs> อ่า ครับ อืม นี่เป็นต้นที่สี่ใช่ไหมครับ
อืมอันนี้ก็โอเคอยู่
ไปไปต่อต้นที่ห้า
นั่นน่ะต้นที่ห้าอยู่ฝั่งนี้เลย
นี่เลยนะครับ
ปฏิดประโตกันเลย
เนาะแต่ว่าถ้าเกิดว่าเราปล่อยไว้ก็หลายปีเพื่อจะได้กรีดใช่ไหมครับ
ครับผม
อ่าก็เราก็ต้องหาอะไรที่มาช่วยกระตุ้นหน่อยนะครับช่วยทำให้มันฟื้นฟูดีขึ้น
เพราะว่ายังไงมันก็ต้องเดินผ่านทุกวันทุกคืนอยู่แล้ว
อืม ครับผมอ่ะมาดูต้นที่ห้า นี่ดูนะครับ เปลือกนี้อาจจะหนาหน่อยเพราะเป็นเปลือกเก่า
ใช่ นั่นแหละเปลือกเก่ามันจะมีตำหนินิดนึง
อืม นี่นะครับอ่าลักษณะของต้นที่ห้า
อืมโอเคอยู่ครับ
เพราะแต่ละต้นก็อาการหนักเบาจะไม่เหมือนกัน
Okay.
ว่ามัน สภาพต้นนะครับใช่ไหม
ครับ
สภาพต้นสภาพรากของแต่ละต้นมันก็ไม่เหมือนกันนะครับแตกต่างกันด้วย
สภาพดินด้วย
อ่านะครับไปไปดูต้นที่หกต่ออ่านี่เลยฝั่งนี้
ครับผมต้นอยู่ฝั่งนี้ครับ หน้าใหม่ก็เอาตรงนี้เลย
แต่ว่าถ้าเราจะพิสูจน์กันดูก็หน้าเก่าก็ได้ใหม่ก็ได้ครับดูดู
หรือว่าดูทั้งหน้าเก่าทั้งหน้าใหม่
อ่ะดูทั้งสองเลยครับ
อ่ามาดูหน้าเก่าก่อนดีกว่ามา
อ่ามาดูหน้าเก่าก่อน อืม อันนี้เป็นหน้าเก่านะครับ ตัวนี้ จะเป็นต้นที่หก อ่า หน้าเก่าก็มียิกมีดอยู่นะครับ
อืม
นี่
เดี๋ยวนะครับ
อืม อันนี้จะเป็นหน้าเก่านะพี่เนาะ
ใช่
อ่ะมาดูหน้าใหม่ทีนี้ เอาไหมเอาหน้าใหม่ไหม
เดี๋ยวผมเสียดายน้ำยาง
อ่ะ อันนี้เป็นหน้าใหม่แล้วต้นที่หกนะครับ อืมแสดงว่าบนกับล่างไหลเท่าๆกันเลยนี่เนี่ย
ครับ
มันจะคล้ายกันเลย แต่ต้นนี้ก็เริ่มมาแล้ว
มันอยู่ที่เขากรีดด้วยถ้าเขากรีดถึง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 
อืม
ภาษาใต้เขาเรียกว่ากรีดถึง
นี่ เหยื่อ
เยื่อมันกรีดถึงกระดูกมันนะ
ครับ อืม
มันก็สามารถเอาตรงนี้ไปหล่อเลี้ยงนาน คือการกรีดเนี่ยมัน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 ต้องว่ากรีดหนากรีดบาง
ครับ
บางคนกรีดไม่ค่อยเข้าจังหวะมันก็กรีดหนา
ครับ
ออกมาเป็นแท่งเลยเห็นไหมบางบางคน
ใช่ใช่ครับเป็นแท่งก้อนออกมาใช่ไหม
อ่าแต่ว่าถ้าเกิดให้ นั้นจริงๆมันต้องกรีดให้ให้มัน ละเอียด
อืมนี่ครับแล้วก็ดูหน้านะครับแต่ละหน้าที่พี่บ่าวกรีดเนี่ยจะสวยมากอ่ะหกต้นแล้วนะครับ
นู่นฝั่งนู้นไปไปฝั่งนู้น
เราจะไปต้นที่เจ็ดแต่ว่าเราจะกลับไปดูต้นที่เราลองไว้เมื่อกี้นะครับคือต้นที่สาม
ครับผม
มาดูมาดูมาดู
ครับ
นี่นะครับ
ลมมันพัด
อ่ะ นี่ เนาะ
อืม
อ่ะพี่บ่าวเห็นในนี่คือมาทำไว้หนึ่งเดือนเนาะเรามาปรับสภาพฟื้นฟูต้น
ครับ
ให้กลับมามีชีวิตเหมือนเดิม
ครับ
อ่ะพี่เห็นอย่างนี้พี่คิดยังไงครับตอนนี้
โอเคอยู่นะ
อืมเพราะเรายืนคุยกันไม่นานนะ
ใบใบ อืม เปิดสามต้นนะหันหลังมาก็โอเคแล้วประมาณนี้ครับ
ถ้าอยากเต็มถ้วยนะครับบำรุงเพิ่มแล้วก็ปล่อยไว้อีกสักนิดนึงเพราะว่ามันไม่ใช่ต้นปกติ
ครับ ครับผม
ที่เราจะกรีดแล้วมันออกเต็มถ้วยแต่ขนาดต้นปกติยังไม่เต็มถ้วยเลย
ครับ ยังไม่เต็มถ้วยครับยังไม่เต็มถ้วย
ใช่ไหม ยังไม่ขนาดนี้ก็ยังมี
ใช่
อืม
นี่กรีดช่วงเที่ยงช่วงบ่ายได้ประมาณนี้ก็ถือว่าโอเคแล้ว
เอานะครับนี่เป็นต้นที่สามให้ดูไปไปดูต้นที่ เจ็ด
Okay.
ก็มีการสร้างนะครับนี่
ครับ
คือสร้างมานะครับนี่ถ้ามันไม่มีก็คือตรงนี้จะไม่มีนะครับถึงถึงกรีดไป มันก็ไม่ได้นาน
ครับ
ก็ประมาณสามเช้าหรือสี่เช้ามันก็หายไปแต่นี่ก็อาจจะ
ครับ ครับผม เนี่ยท่อดำๆที่มันเป็นอย่างเงี้ยมันมันจะค่อยๆหายไปถ้าเกิดมันเต็มมานะ
อืม ครับ อืม ครับผม
ถ้าเกิดมัน
อืมมันสร้างเนาะ
ครับมันสร้างเต็มเนี่ยเนี่ยเปลือกมันจะกระเทาะออก
อ่ะนี่นะครับ อืมนี่เป็นต้นที่เจ็ด
ครับ
เนาะไปไปดูต้นที่แปดกันต่อ
ครับผม ครับ น้ำยางมันก็ไหล
นี่นะครับลักษณะของต้นที่แปดแล้วก็เราจะกรีดต่อจากหน้าเดินลงมาใช่ไหมครับ
ครับครับหรือ
แต่ก่อนมันยังไงนะพี่
ไม่มีน้ำยาง
ไม่มีเลย
ครับ
อันนี้มันผุดเพิ่งแตกออกมา
ครับ
มันผุดผุดออกมานี่ นะครับเดี๋ยวถ้ากรีดไปเรื่อยๆถ้าเกิดว่ามันสร้างมามันจะเต็ม
ครับ
หลายเช้ามันจะเต็มหน้าเรื่อยๆ
Okay.
อ่าไปครับผมต้นที่เก้าต่อเลย
ต้นที่เก้าครับต้นที่เก้า
นี่
งู
เฮ้ย
งู
เฮ้ยใส่
งู
ตกใจหมด
ไม่ใช่ไม่ใช่งูไอ้นี้ ตัวเล็กๆธรรมดา
ผมหมอขนลุกเลย
ยังต้องเจออีกเยอะถ้าเกิดอาชีพชาวสวนนะ
มานะครับไปดูต้นสุดท้ายกัน
ครับ
มามามาต้นสุดท้ายนะครับมา
ครับต้นนี้ปล่อยทิ้งไว้นานแล้ว
อืม
หลายปีแล้วนี่
ต้นนี้ก็ปล่อยได้เลยไม่ทำอะไรเลย
ไม่ทำอะไร
โอ้ไม่กล้าใกล้เลยเดี๋ยวเห็นงูเมื่อกี้เนี่ยแบบไม่กล้าเข้าใกล้ต้นแล้วตอนแรกก็แกะแกะแบบ เช้าเดียวเลย
โอเคผ่านต้นนี้ผ่าน
อืมตัวนี้ผ่านนะครับ
ครับผ่านผ่านต้นนี้ผ่าน
อ่ะพี่บ่าวอ่านมาทางนี้เลยทีนี้เอา
ครับ ครับผม
วันนี้ผมอยู่กับใครนะ
พี่บ่าวครับ
ครับอยู่บ้านไหน
อยู่บ้านลานช้างหมู่แปดกระปังอำเภอทุ่งสงครับ
ครับผมอ่ะวันนี้นะครับก็เราก็ทำครบทั้งหมดสิบต้นนะพี่เนาะ
ครับผม
สิบต้นเนี่ย ปกติหน้าก่อนหน้าที่จะมาใส่ของพ่อหมอนี่
ครับ
มันเป็นยังไงครับอาการของต้นแต่ละต้น
แต่ละต้นมันก็คือไม่มีน้ำยางครับไม่มีน้ำยาง
ใช่ครับ คือปล่อยทิ้งไว้เลย
ปล่อยทิ้งไว้เลยครับเว้นเลยครับ
ไม่ได้เงินด้วย
ไม่ได้เงินด้วยครับไม่ได้
จ้างพี่บ่าวหรือเปล่านี่ได้จ้างไหมวันนี้
ไม่ได้จ้างครับไม่ได้จ้างครับ
อืมคิดว่าจ้างหรือว่ามาเลือกเอาแต่ต้นดีๆที่มันออกอยู่แล้วเนี่ยให้ตัวถามพี่บ่าวได้ที่เบอร์อะไรพี่
อ่าศูนย์แปดสี่แปดสี่สองสามสามสี่สามครับ
ครับ อ่ะวันนี้ถ้าเกิดว่าร้อยคะแนนให้กี่คะแนนนะครับเอาความจริงเลยพี่
เก้าสิบ
อืมนะครับ
ถึงเก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์
ครับผม อันนี้คือข้อแตกต่างเลยใช่ไหม
ครับก็แตกต่างเลยครับ
อืมจากที่แต่ก่อนไม่มีเลย
ไม่มีครับไม่มี
อืมหรือว่าออกหัวออกท้ายออกบ้างไม่ไหลบ้างใช่ไหม
ครับ ครับผม
มันขึ้นมาแล้วมันมันผุดมามันไม่ไหล
ครับ
อืมอีกสิบคะแนนเนี่ยก็รอดูวัดผลนะครับในการไหลของต้นยางว่ามันจะได้กี่เช้า
ครับ ครับ
ได้นานเท่าไหร่นะครับอะไรถึงเกษตรกรท่านอื่นไหมที่ยังไม่เคยลอง
อ่าลองดูนะครับลองดูลองดูอย่าคิดว่าปฏิเสธเลยทีเดียว
อ่า ครับ
ลองลองดูสักห้าต้นสิบต้นลองดูก่อนถ้าเกิดคุณภาพปุ๋ยใช้ดีจริงเราค่อยว่ากันอีกทีหนึ่ง
ครับ อืม
ครับผม
อย่าลืมนะครับก่อนที่เราจะจากกันไปอย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับฝากด้วย
ครับ ครับ
นะครับเพจพ่อหมอเกษตร Facebook YouTube นะครับพิมพ์เข้าไปเลยนะครับเดี๋ยวจะเห็นพ่อหมอว่าลงพื้นที่ตรงไหนบ้างนะครับติดต่อได้โดยตรงไหมอ่ะติดต่อเข้าไปนะครับเดี๋ยวจะมีพนักงานรับโทรศัพท์หรือว่าพ่อหมอจะเป็นคนรับเองนะครับตอนนี้ณขณะนี้นะครับสินค้าเราก็มีแล้วทางอีสานจะเยอะมากเลยตอนนี้วันนี้เราสองคนก็กล่าวคำว่าสวัสดีครับขอบคุณมากครับ
ครับผมสวัสดีครับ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 
สวัสดีครับ